สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์ขอประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการนำ QR Code จากระบบ EGP ไปใส่ในแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดงานก่อสร้างของทางราชการ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค 0433.4/ว 692 ลงวันที่ 15 ตุลาคม 2568 เรื่องการกำหนด QR Code บนแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดก่อสร้างของทางราชการ และการปรับปรุงการเปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ Open Data ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ขั้นตอนการดาวน์โหลด QR Code จากระบบ EGP สำหรับหน่วยงานของรัฐ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2567 กำหนดให้หน่วยงานของรัฐนำ QR Code จากระบบ EGP ไปใส่ในแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของทางราชการตามแบบแผ่นป้ายของกรมโยธาธิการและผังเมืองกำหนด และใช้บังคับในการจ้างก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยอนุโลมเพื่อเพิ่มความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้าง และเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ การกำหนด QR Code บนแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของทางราชการ ให้ใช้บังคับกับงานก่อสร้างดังนี้ 1. งานจ้างก่อสร้างที่ยังไม่ลงนามในสัญญา 2. งานจ้างก่อสร้างที่ลงนามในสัญญาแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดทำแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของทางราชการ หน่วยงานของรัฐเข้าสู่เว็บไซต์ www.gprocurement.go.th กดเข้าสู่ระบบ และระบุชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน ขั้นตอนแรกกดเมนู เพิ่มโครงการ โดยกรอกรายละเอียดโครงการให้ครบถ้วนได้แก่ 1. วิธีการจัดหา 2. ประเภทการจัดหาจ้างก่อสร้าง 3. พัสดุที่จัดหา 4. ปีงบประมาณที่จัดซื้อจัดจ้าง กรอกชื่อโครงการงบประมาณโครงการ และรายการสินค้าการพิจารณาและพิกัดงานจ้างก่อสร้าง เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนแล้วกดบันทึกข้อมูล หลังจากบันทึกข้อมูลแล้วสถานะโครงการระบบจะแสดง เพิ่มโครงการ ขั้นตอนการทำงาน จะแสดงเครื่องหมายติ๊กถูกแล้วคลิกที่รายละเอียดแก้ไข เพื่อดาวน์โหลด QR Code ขั้นตอนการนำ QR Code ติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้าง กรณีหลังจากลงนามในสัญญาและประกาศสาระสำคัญในสัญญาในระบบ EGP เรียบร้อยแล้วระบบจะแสดงสถานะโครงการ ข้อมูลสาระสำคัญในสัญญา ให้กดที่รายละเอียดและแก้ไข เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด QR Code หลังจากกดดาวน์โหลด QR Code เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกดเปิดดูได้จากทางขวามือบน นำ QR Code ไปติดตั้งบนแผ่นป้ายโครงการงานก่อสร้างตามแบบที่กำหนด สามารถสแกน QR Code ดาวน์โหลดดูแผ่นป้ายงานก่อสร้าง โดยจะมีขนาด 1.20 คูณ 2.40 เมตร และขนาด 2.40 คูณ 4.80 เมตร ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสาระความรู้จากสำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์กลุ่มงานวิชาการ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อสอบถามสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 056 803 591-3 อีเมล nsn@cgd.go.th หรือแอดทางไลน์ OANSNCGD ขอบคุณครับ